วัสดีค่ะพบกับช่อง Fresh and ไม่ใช่ Fresh and Family Channel นะคะและขอโทษนะคะที่ไม่ได้พูดตอนนั้นนะคะ เพราะว่าไม่มีมือถือค่ะ
เหรอ
มือแบบว่ามือค่ะ มือไม่ได้ถือไม่ได้ค่ะ เพราะว่าต้องขับรถค่ะ
เหรอ โอเคค่ะ
แล้วหนูวันนี้นะคะ หนูจะมาทำ วันนี้นะคะน้องเฟรชชี่นะคะจะมารีวิว นะ รถนะคะว่ามันจะใช้ยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือปุ่มไฟนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
ปุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไฟ
ปุ่มไฟ
อันนี้ก็คือปิดนะคะ อันนี้ก็คือเปิดค่ะ
ไหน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 ปุ่มไหนลูก
นี่นะคะ อันนี้ก็คือปิดนะคะ นี่คือเปิด อันนี้เป็นไฟแล้วค่ะ นี่ค่ะ
โชว์ได้ไหมลูก
นี่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไหนไหนไหนออกไหม
อ๋อค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
เหรอนี่เลี้ยวอะไร
ข้างนี้ก็ได้นะคะ
อ๋ออีกข้างหนึ่งก็ออกเลยลูก ไหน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 โอเค
แล้วอันนี้คือปุ่มแตรนะคะ
อ๋อ ว้าว รถอะไรเนี่ยรถอะไรเนี่ย
เป็นรูป เป็นที่เป่าค่ะ เป็นรูปที่เป่าอ่ะ
เป่าอะไร
เนี่ยค่ะ
อ๋อนี่รถอะไรเนี่ยรถอะไรที่หนูบอก
สกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ ดูค่ะ นี่ค่ะ ปุ่มแตรอันนี้คือปุ่มเรียกความเร็วนะคะ อันนี้คือปุ่มเรียกความเร็วน้อย อันนี้คือปุ่มเรียกความเร็วเยอะนะคะ
อ๋อฮะแล้วลองขับให้ดูหน่อย
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า แต่ว่าอันนี้มีที่ปั่นด้วยนะคะ
เหรอ ปั่นไปไหนอะ
ปั่นเวลาแบตหมดก็ไม่ต้อง เผื่อเราอยู่ที่โรงเรียนแล้วแบตหมดกลางทางเราก็ใช้ปั่นเอา แล้วอันนี้มีที่ซ้อนท้ายด้วยค่ะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ
ซ้อน ซ้อนได้กี่คนนะลูก เฟสซ้อนได้กี่คนลูก
มีที่นั่งด้วยนะคะ เอาใช่ มีกล่องอันนี้ด้วยนะคะ
เอาไว้ใส่อะไรอะ
ไว้ใส่ของค่ะ
ใส่ได้เยอะไหมอะ
เยอะอยู่นะนะคะ
เหรอ ขี่ได้กี่คนอะลูก
ค่ะ นี่ 4 คนก็ได้ค่ะ
สี่คนนี้เด็กหรือเปล่า
หรือว่า5ก็ได้ค่ะ
อุ้ยห้าคนเลยเหรอรถอะไรดีขนาดนั้นอ่ะ
5นั่งในตะกร้าค่ะ
ห้านั่งตะกร้า คุณจะนั่งไหมล่ะ
ไม่นั่งค่ะ
เหรอ
ล้อเล่นค่ะนั่งได้4
เหรอ
คนค่ะ
เหรอลองขึ้นนั่งดูสิคะนั่งเป็นไงบ้าง
นั่งแบบนี้เลยนะคะ
ขึ้นนั่ง ครับเอาเปิด
หนู
สิคะทีนี้เปิดแล้วบิดให้ดูหน่อย
นี่นะคะ
เปิด
เปิดแล้วปิดนะคะ
บิดเลยไม่บิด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 ให้มันไปอ่ะ เอามีเสียงด้วยเสียงอะไรอ่ะ
อ๋อ เสียงล็อกค่ะ
เอาเหรอเอาลองใช้งานดูสิ เสียงปิ๊ดปิ๊ดนี่คืออะไรเสียงล็อกรถเหรอ
เสียงเปิดรถค่ะเสียงค่ะ
เหรอ
แล้วก็แต่ว่าน้องเฟชชี่ค่ะไม่ถึงนะคะ แล้วนี้นะคะ มีปุ่มอันนี้ด้วยค่ะ ปุ่มไฟนะคะนี่ค่ะ มันจะมีไฟออกตรงนี้นะคะ
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ตอนกลางคืนเรามองไม่เห็นนะคะ เราก็เผื่อไฟอะค่ะ มองไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วเราก็ เปิดอันนี้แล้วก็มันก็จะได้อันนี้นะคะ
เหรอวิ่งไปไหนบ้างเนี่ย
ไปไหนก็ได้เลยค่ะ
เอาทำไมเสียงดังอ่ะ อ๋อมีสัญญาณการขโมยด้วยเอา เอาเดี๋ยวปิดไม่ได้ให้พ่อปิดให้เฉยเลย ไหนดูซิ โอเคค่ะ แล้วหนูไปเปิดไฟดูซิไฟหน้าเปิดยังไง
ไปหน้าเหรอคะ
เอาเสียบแบตก่อนสิคะเอาเสียบยัง
อ๋อค่ะ
ยังไม่เสียบกุญแจแล้วจะไขได้ไงคะลูก
<laughs>
อ้าวบิดกุญแจเปิด
นี่ค่ะเห็นไหมคะ
ยังไม่ได้บิดกุญแจเปิดไฟเลย โอเคเปิดไฟยัง ยัง โอเคมีไฟด้วยไฟสว่างมากเลย
อันนี้เป็นไฟเดียไลท์นะคะไฟเดียไลท์
ไฟอะไรนะไฟอะไรนะ
ไฟเดียไลท์ค่ะ
ไฟ daylight โอ้รู้จักไฟ daylight ด้วย
ไฟเดียไลท์ ไฟเดียไลท์จะเปิดทุกตลอดเวลานะคะ
เหรอคะโอ้ อ่ะลองเปิดเครื่องดูดิดูแบตยังไงอ่ะ
ได้ แบบมันจะเป็นอย่างนี้นะคะมันจะมีขีดแบบนี้นะคะ
ไหนไหนดูหน่อย ไหนมีกี่ขีดเอาทำไมมี 3ขีดอ่ะ
แบบนี้เต็มนะ อ๋อ ก็เป็นปุ่มแบตนะคะ
<laughs> หมดไปเลย1ขีดใช่ไหม
ใช่
โอ้
ถ้ามันหมดทุกขีดก็คือแบตหมดค่ะไม่ใช่ค่ะ
เหรอ
ถ้ามันมีสัญญาณเตือนตรงนี้กระพริบกระพริบนะคะ มันก็จะเตือนว่ามันแบตหมดค่ะ
เหรอ
แล้วเรานะคะ ต้องรีบไปกลับบ้านไปชาร์จแบตเลยนะคะ
ชาร์จนานไหมล่ะลูก
เก้า ประมาณคืนหนึ่งค่ะ
ประมาณคืนหนึ่งโอ้โหสุดยอดข้อมูลเป๊ะมากเลยขี่ได้ไกลไหมอ่ะ
ไกลค่ะ
ขี่ได้กี่กิโลลูก ยังไงอ่ะ
10 กิโลนะ
10 กิโลโอ้ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่10 กิโล ต่อการชาร์จ1ครั้งเหรอ
ค่ะ
เราลองบิดขึ้นมาแล้วลองสตาร์ทแล้วบิดให้พ่อดูสิ
ไม่ได้ค่ะ
ได้สิเดี๋ยวพ่อเอาขาขึ้นแล้วไง หมุนเลยหมุนดูหมุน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 โอ้นี่หมุนหมุนแล้วโอ้ มันเร็วไหมลูกขับได้เร็วไหม
ขับได้เร็วมากค่ะ
กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ได้ทุกเวลาเลยค่ะ
ไม่ถึงว่าขี่ได้กี่กิโลเมตรขี่เร็วเท่ามอไซค์ไหม
ไม่ค่ะ
โอ้นั่งดีๆเดี๋ยวตกนะคะ โอ้นี่จะรีวิวหรือจะเล่นเนี่ย
มารีวิวค่ะ
เหรอใครซื้อให้นะ
คนที่ถ่ายเลยค่ะ
คนที่ถ่ายซื้อให้แพงไหมอ่ะ
100,000ค่ะ
100,000จริงเหรอรถอะไรแพงขนาดนั้นถ้า100,000ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ดีไหม
กี่บาทคะอันนี้ค่ะพ่อกี่บาท้อะ
โอ อุบไว้ก่อนดีกว่าไม่บอก
พ่อกี่บาทอะ
เยอะมากอ่ะ
กี่บาท
เยอะมากแบงค์พันหลายใบเลยอ่ะ
กี่บาท เหรอคะ
เหรอโอ้ทะเบียนสวยด้วยทะเบียนอะไรเนี่ย
ค่ะ 99ค่ะ
9กี่ตัว
9 9 9 9 4ตัวค่ะ
4 ตัวทะเบียนเฟซไปเลือกมาจากไหนเนี่ย
แล้วเหรอ
ไปเลือกมาจากขนส่งที่ไหนเนี่ยทำไมทะเบียนสวยจังเลย
ออก9 9 9เลข
เอาไม่แกะสิคะไม่แกะสิ เอาไปแกะทะเบียนได้ไง
เอาก็ทำเองค่ะ
ต้องติดทะเบียนใช่ไหมถ้าไม่ติดตำรวจจับปะ
ไม่เอาไปจับค่ะ
ไม่เหรอ อ้าวจับหรือไม่จับ
อันนี้มีข้างล่างด้วยนะคะ
อ๋อเหรอคะ
เปลี่ยนได้ด้วย
อ๋อเดี๋ยววันนี้ลองขี่ดูไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
จะขี่ไปไหนดี
แต่ว่า พอขี่ไปท้ายซอยแล้วก็วนกลับมาแล้วก็ไปท้ายซอยอีกละ
ไหนท้ายซอยตรงไหนไปบอกไปดูสิเดินไปดูสิท้ายซอยตรงไหน
ไม่ได้ค่ะมันไกลมาก
เหรอไหนโอ้ขี่ในซอยได้ไหมเนี่ยไหนดูสิ
ไม่ได้ค่ะ
โอ้ซอย
ซอยแค่นี้
ดูคันนี้
เล็กแค่นี้เองค่ะ
เหรออ่ะเดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อนสิ อ่ะเอาจะขี่สกูตเตอร์อีกคันหนึ่งซะละ
อันนี้คือหนูจะมาทำ หนูจะมาแข่งระหว่างสกูตเตอร์คันใหญ่กับสกูตเตอร์คันเล็กค่ะ
เหรอ
ใช่
ขี่ไปโรงเรียนได้ไหมเนี่ย
ได้สิคะ
นอกจากโรงเรียนแล้วไปไหนอีก เซเว่นได้ไหม
ได้ค่ะ
เซเว่นก็ได้เหรอ ไปทุ่งนาได้ไหมอ่ะ
ได้สิคะเดี๋ยวคืนนี้นะคะน้องเฟชชี่นะคะจะมาดูพาดูพระอาทิตย์ตกค่ะอันนี้นะคะมันต้อง
คืนนี้หรือเย็นนี้
คือเย็นนี้ค่ะ
เอาเย็นนี้จะขี่สกูตเตอร์ไปดูพระอาทิตย์ตก
เราว่ากี่วันก็ได้นะคะแต่ว่าเราต้องแยะว่าถ้าเรา แข่งอันนี้เสร็จเราจะไป
แข่งอะไร
พาไปดูพระอาทิตย์ตกกันนะคะ
เหรอโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูตอนพระอาทิตย์ตกเนาะตอนนี้แค่นี้พอก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปถ่ายตอนขี่ไปดูพระอาทิตย์ตกโอเคปะ
โอเค
แล้วใครจะคนถ่ายให้เราเนี่ย
บ๊าย ค่ะ
อ้าวงานงอกเลย
เอ้า
งั้นเดี๋ยวเราขี่ไปด้วยกันแล้วกัน
ก็จับ ก็ขับตรงก็ไปวางไว้ในตะกร้าไง
ด้านหน้าอ๋อได้วางไว้ด้านหน้าใช่ไหมโอเคงั้นแค่นี้ก่อนค่ะเดี๋ยวไปดูพระอาทิตย์ตกกันเนาะ
ใช่ค่ะแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย
โอเคค่ะ ทำไมยิ้มอย่างนั้นนะ หนูมายังไงเนี่ย ฮะ
ยังไม่เป็นนี่อย่างนี้
พอแล้ว ยิ้มไม่เป็นโอ้ยิ้มมีความสุขเหรอ มีความสุขขี่สกูตเตอร์มาดูรถไฟฟ้า
ยิ้มยังไงอะ ยิ้มไม่เป็นพ่อยิ้มให้ดูหน่อยสิ
นั่นแหละ <laughs> ทุ่งนาที่ไหนลูก พอแล้วพอแล้วยิ้มพอแล้ว
ทุ่งนาที่ซอยบ้านอยู่เอง
เหรอ โอ้
กระโดดเลยนะ พ่อหนูกระโดดเลยนะ
กระโดดไปไหน
เอาก็มาเรียกเอาหนูสิถึงหนูจะไม่กระโดด พ่อ
คะ ทางบ้านเราอยู่ทางนู้นนะ
เฮ้ยพี่เข้าบ้านแล้วพี่เข้าบ้าน
เบาเบรกเบรกค่ะเบรกเบรกเบรก มอไซค์ไปนี้ทางนี้ ไปขี่ชิดๆถนนชิดๆไปดูนะ ชิดๆค่อยๆขี่ดีออก เบาๆ
แต่ว่าหนูขี่มอเตอร์ไซค์จะไม่เหมือน
ไม่เหมือนเหรอ
เหมือน
เบรกเข้าหมู่บ้าน ปื๊ด
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ยา
สนุกค่ะไปดูพระอาทิตย์ตก
อ๋อ ดูสนุกค่ะไปดูพระอาทิตย์ตกนะคะ ใช่ค่ะเข้าบ้านแล้วค่ะตอนนี้ค่ะตอนนี้เมื่อยมือแล้วค่ะ จับกล้องให้หนูเมื่อยมือแล้วค่ะ
ว่าแล้วปั่นอยู่แน่
จื้อ
หนูเห็นแม่โผล่ออกมาจากตรงนั้นน่ะ เขาปั่นอยากกะ
อยู่นี่
ปิ๊บ
โอเคถึงบ้านแล้วค่ะ ค่ะเบรกค่ะ
วันนี้นะคะเราฟิชชี่นะคะ ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ แล้วก็ น้องเฟชชี่ขอตัวไปพักผ่อนแล้วก็ขอตัวไป ท้ายซอยแล้วก็ไปแข่งกับคุณพ่อก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ